เคสตระกูล The Tower ของแบรนด์ Thermaltake เนี่ยมันก็เป็นเคสที่เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าการออกแบบดีไซน์ต่างๆมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับเคสมาตรฐานในตลาดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเคสมาตรฐานที่เป็นทรง tower เนี่ยเราจะเรียกมันว่าทรง tower ก็ตามนะครับ แต่ความเป็น tower หรือว่าความที่ออกแบบมาให้มันเหมือนตึกจริงๆเนี่ยตระกูล Thermaltake The Tower เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในรุ่น top ๆเลย คือไอ้ The Tower ของ Thermaltake เองเนี่ยมันก็มีอยู่หลายรุ่นเลยนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยจับไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นคือ The Tower 900 นะครับ เป็นเคสทรงแบบนี้แหละ แต่ว่ามันใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามากับ The Tower 100 นะครับ ก็ไม่ใช่เคสที่ใหม่อะไรมากมาย เพราะว่าในตลาดตอนนี้เราได้เห็นกันมาแบบหลายตัวแล้วนะครับ หลายสีด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามากับสีใหม่นะครับ ก็คือสี Racing Green นะฮะ Racing Green เนี่ยมันคือสีอะไรนะครับ ให้คุณลอง search ไปใน Google เลยนะครับ British Racing Green นะครับ คุณจะเห็นสีเนี้ยในพวกรถยนต์ Jaguar หรือว่าอะไรต่างๆ นานานะครับ ให้อารมณ์แบบรถแข่งยุคแบบค่อนข้างจะโบราณแบบ 70 80 อะไรอย่างเงี้ย ให้เอกลักษณ์ความเป็นอังกฤษได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ไงก็ตามนะครับ มันก็เป็นแค่โทนสีนะ เพราะว่าธีมหลักๆของมันเนี่ยก็ยังคงเป็นตามสไตล์ของ Thermaltake อยู่ แต่ก่อนจะไปดูรีวิวกันนะครับ ให้ทราบราคาและจุดประสงค์ในการใช้งานของเคสตัวนี้ก่อนนะครับ ราคาของตระกูล The Tower 100 เนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 บาทบวกลบนะครับ ก็ไม่ใช่เคสที่ราคาประหยัดนะครับ The Tower ไม่ใช่เคสสำหรับกลุ่มที่เน้นเรื่องความคุ้มค่าอยู่แล้ว แต่จะเน้นในเรื่องความ unique ความแตกต่างอะไรที่มันไม่เหมือนใครแบบยกไปไหนแบบไม่ได้ยกหรือตั้งอยู่ที่บ้านแล้วเพื่อนมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าไอคนนี้มันต้องเป็นคนที่บ้าคอมบ้าการ modding อะไรต่างๆเข้าเส้นอย่างแน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะเคสตัวนี้มันไม่ได้สามารถใส่อุปกรณ์มาตรฐานคอมพิวเตอร์ทั่วไปได้นะ เพราะว่ามันเป็นเคสที่อยู่ในกลุ่มของมินินั่นแปลว่ามันสามารถใส่ได้แค่เมนบอร์ดขนาด mini ITX เท่านั้น บอร์ดทั่วๆไปที่เป็นขนาด ATX มาตรฐานเนี่ยไม่สามารถใช้กับเคสตัวนี้ได้ครับอ้าวแล้วทีนี้เคสตัวนี้กลุ่มตลาดของมันมันเหมาะสมกับใครล่ะฮะคำตอบก็คือจะเหมาะสมสำหรับคนที่มีตังค์สักหน่อยนะครับถ้าไม่มีตังค์ใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้ครับ เพราะว่ากลุ่มราคาประมาณ 3,000 บาทเนี่ย มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกฮะ แต่คือดีไซน์ของตัวเคสเนี่ย การติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆ เนี่ย คุณต้องมั่นใจนะครับว่าอุปกรณ์ภายในของคุณเนี่ยมันสวยจริงๆ เพราะว่ามันเน้นการโชว์อุปกรณ์ภายในคุณเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อเคสแบบนี้มา แล้วใส่ฮาร์ดแวร์มาตรฐานไม่ได้มีการ์ดจอที่สวยงาม ไม่ได้มีหม้อน้ำอลังการไฟ RGB อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องโชว์ถูกไหม เคสตัวนี้ประเภทของเขาเรียกว่า Mini Tower นะครับ โดยที่ Dimension ของเขาจะอยู่ที่ 412.8 มิลลิเมตรในส่วนของความสูงนะครับ และก็ความลึกกับความกว้างจะเท่ากันที่ 166 มิลลิเมตรนั่นเอง โครงสร้างส่วนใหญ่ของตัวเคสเนี่ยจะเป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นนะครับ ในขณะที่บางส่วนเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติก ส่วนตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยเรื่องการทำสีต่างๆ คุณดูไม่ออกนะว่าตรงไหนมันเป็นโลหะตรงไหนเป็นพลาสติก ยกเว้นว่าคุณมาสังเกตใกล้ๆจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามผมกลับรู้สึกว่าไอ้สี Racing Green ตรงนี้มันควรจะอยู่กับ texture ที่เป็น texture แบบเงาๆมากกว่านะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์อังกฤษสมัยก่อน แต่ว่าคือในความเป็นจริงก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะถ้าเคสเงาเนี่ยคงจะทำความสะอาดกันยากเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมแล้วเพียงแค่มันอาจจะยังสวยไม่สุดเท่านั้นเอง Temper Glass หรือว่ากระจกนิรภัยเนี่ยเคสตัวนี้ให้มาทั้ง 3 ด้านตรงนี้นะครับ โดยที่มันก็เป็นขนาดที่มีความหนา 4 มิลลิเมตรทุกตัวนะครับ เรื่องการแตกง่ายๆตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเลยสำหรับเคสที่มีราคาสูง และก็เคสที่มีราคาต่ำๆนะครับ ถ้าเป็น Temper Glass เหมือนกันเนี่ยไอ้พวกเคสราคาสูงเนี่ยมันใช้ความหนามามากกว่า มันไม่ได้แตกง่ายๆเท่าไหร่ ส่วน I/O นะครับก็ตามยุคสมัยนั่นแหละฮะอย่างที่เห็นเลยว่ามันก็มี USB 3.0 แล้วก็ USB Type C นะครับทั้งหมดนี้มันไม่มี 2.0 ให้มาแล้ว ส่วนอีก 3.5 ทั้งหูฟังทั้งไมโครโฟนก็ให้มาทั้งคู่ ส่วนด้านบนนะครับการถอดนะครับคุณก็ต้องกด 2 ฝั่งตรงนี้นะครับแล้วก็งัดมันขึ้นมานะครับจะเห็นว่าภายในนี้ก็จะมีอุปกรณ์อีกพอสมควรนะครับซึ่งพัดลมที่เขาให้มาเนี่ยให้มาแล้ว 1 ตัวนะครับเป็นพัดลมขนาด 12 เซนนะครับเป็นพัดลมสีดำ RGB ธรรมดาเนาะแต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนมาใส่ 14 เซนติเมตรก็ได้นะครับแต่สำหรับผมผมมองว่าไม่ได้มีความจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าพื้นที่ตรงบริเวณนี้คุณสังเกตดีๆเห็นไหมว่าขอบพัดลม 12 เซนมันก็แทบจะสุดทางแล้วนะครับถ้าใส่ 14 ไปก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ขึ้นมามากมายสักเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าคุณอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นพัดลม RGB อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่รสนิยมของคุณเลยครับและอื่นๆนะฮะก็จะเห็นว่าในช่องตรงนี้จริงๆแล้วนะครับมันคือพื้นที่ที่ Back I/O ของตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันชี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าพวกสายต่างๆที่เกี่ยว USB เนี่ยมันจะต้องลอดเข้าตรงบริเวณนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูดีๆชัดๆเลยนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นช่อง expansion ของการ์ดจอที่มีพวกสายที่พอร์ต HDMI อะไรออกมานะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น Back I/O panel ของตัวเมนบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสายทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องลอดแล้วก็ออกบริเวณช่องด้านหลังนะครับแต่ว่าการถอดเสียบแต่ละครั้งเนี่ยคุณก็ต้องงัดไอ้ฝาเมื่อกี้ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับไม่สามารถเอื้อมมือไปเพื่อปลดอะไรได้นะและตัวฝาเองก็มี dust filter อยู่นะครับ ซึ่ง dust filter เนี่ยก็เป็นแบบละเอียดพอสมควรนะครับ การถอดตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใด ผมแนะนำว่าเอาทั้งฝาเนี่ยไปเป่าฝุ่นยังได้เลย ส่วนด้านหลังนะครับก็ยังคงสามารถใส่พัดลมได้อีก 1 ตัวนะครับ ตรงนี้จะ 12 หรือว่า 14 เซนก็ได้นะฮะ มี dust filter แบบแม่เหล็กถอดออกมาได้อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นที่เว้าสำหรับช่องของ power supply เท่านั้นฮะและการติดตั้งเมนบอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยทำยังไงนะครับ ถ้าอยากจะให้ง่ายนะครับ ปลดไอ้ตรงนี้ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้หลักๆแล้วนะครับ มันก็คือที่ยึด Hard Disk หรือว่า SSD ขนาด 2.5 นะครับ เอาน็อตขันเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นพื้นที่สำหรับการแขวนเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งการแขวนเมนบอร์ดตรงนี้คุณก็สามารถติดตั้งอะไรเหมือนที่มันเป็นช่องคัตเอาต์ด้านหลัง CPU ได้ตามปกตินั่นแหละ เพียงแค่คุณต้องถอยตรงนี้ออกมาก่อนเท่านั้นนะครับ จะติดตั้งชุดน้ำก็สามารถติดตั้งด้านบนตรงบริเวณนี้ได้เลย และด้วยความที่เคสมันเป็นทรงแบบแนวนี้ทำให้ CPU cooler ที่ใส่ได้เนี่ยสูงสุดที่ 190 มิลลิเมตรนะครับ การ์ดจอมันจะมาในแนวตั้งอย่างนี้นะครับ ใส่สูงสุดที่ประมาณ 330 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน power supply จะอยู่ด้านล่างตรงบริเวณนี้นะครับ สังเกตดีๆ การติดตั้งของเขาเนี่ยคุณควรจะขันน็อตออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่แล้วก็ดันเข้าร่องไปเท่านั้นนะครับ ส่วนรูการจัดสายไฟเนี่ยก็จะมีการอ้อมออกมาจากบริเวณด้านข้างๆ ตรงนี้ฮะหรือว่าจะลอดสายไฟไปมาผ่านทางช่องนี้ แล้วก็เข้าทาง rubber grommet ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เขามีรูยางให้มา อันนี้ไม่ต้องกลัวจะบาดมือแต่อย่างใดนะครับ ด้านบนนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามีช่องสำหรับการร้อยสายไฟด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าคุณต้องการจะจัดสายไฟยังไง ให้สายอันไหนอ้อมไปทางไหนบ้าง เอาเป็นว่าเคสตัวนี้มันก็ยืดหยุ่นพอสมควร เพราะว่าแทบทุกจุดเนี่ยเขามีช่องเปิดโล่งมาและการรื้อเคสจริงๆเนี่ยมันยากไหมนะครับ มันไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันงงนิดนึงนะครับ เพราะว่า pattern ไม่เหมือนเคสปกติไง ตัวนี้ถ้าต้องการจะรื้อออกมาด้านข้างนะครับ คุณต้องถอดฝานี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อต4ตัวนะครับ แล้วก็ยกมันออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยยกไอ้ฝาตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ตัว temper glass กับตัวโลหะด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นอันเดียวกันนะครับ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีแล้วแหละ มันจะได้ไม่หายไม่แตกอะไรง่าย ๆ อย่างนี้นั่นเองนะครับถอดออกมาสองข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเคสเนี่ยมันโป่งทำให้เราสามารถประกอบได้ง่ายขึ้นเยอะ แต่ว่าถามว่ามันจำเป็นต้องรื้ออย่างนี้บ่อยไหมก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์หลักๆแล้วเนี่ยมันก็ติดตั้งแค่ทีเดียวไงถูกไหมด้านข้างนะครับจะเห็นว่าสามารถติดตั้ง storage 2.5 ได้อีกนะครับ ถ้าคุณต้องการจะโชว์โลโก้ SSD ผ่านฝา temper glass ด้านข้างตรงนี้นะทีนี้เรามาดูกันแบบเปลือยๆเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการออกแบบอะไรของเขาเนี่ยถ้ารื้อออกมาทั้งหมดแบบนี้นะครับ ก็จะประกอบได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า layout อะไรต่างๆ มันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับ ให้ลองคิดภาพว่าเคสเนี่ยอยู่ในการตั้งแบบนี้แล้วกันนะครับ ส่วนอื่นๆก็ลองประยุกต์กันดูนะครับ เพราะว่าพื้นที่อะไรต่างๆ มันยังคงเป็นมาตรฐานติดแค่เมนบอร์ดอย่างเดียวนะฮะที่มันเป็นแบบ Mini ITX เท่านั้น ส่วนด้านล่างนะครับไอ้ฝาตรงนี้มันก็ถอดได้อีกนะ เหมือนกับฝั่งนี้ที่ผมถอดไว้นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าถ้าคุณถอดออกมาก็จะมีพื้นที่ด้านล่างเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ Dust filter ของ Power Supply นี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ เป็น Dust filter แบบค่อนข้างละเอียดเช่นเดียวกัน การทำความสะอาดนี้ไม่ยากฮะ สรุปแล้วนะครับสำหรับ The Tower 100 ตัวนี้ฮะมันก็เป็นเคสราคาคุ้มค่าไหม ตอบได้เลยนะครับว่าไม่ใช่กลุ่มเคสราคาคุ้มค่านะครับ 3,000 บวกลบเนี่ยได้ออปชันประมาณนี้เมื่อเทียบกับเคสที่เป็นทรงมาตรฐานแล้วยังเรียกได้ว่าไม่คุ้มเลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะฮะว่าเคสแบบนี้เขาไม่ได้เน้นสำหรับคนทั่วๆไปนะครับเขาเน้นสำหรับคนที่ต้องการจะโชว์ฮาร์ดแวร์ต้องการความแตกต่างเป็นหลักเพราะฉะนั้นคุณจะเอาความคุ้มค่าแบบนี้ไปเทียบเคสธรรมดาไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณต้องการฟีเจอร์แบบปกติปกติชนเขาเนี่ยเคสธรรมดามันให้คุณได้ดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าความ unique มันก็ให้ได้แบบนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ตามนะฮะการประกอบตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับการประกอบยากไหมครั้งแรกบอกได้เลยว่างงนะครับเพราะว่า pattern เราแบบเฮ้ยต้องเอาอะไรเข้าฝั่งไหนวะเนี่ยแต่พอเราจับทางได้แล้วการประกอบครั้งที่2ก็คงไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่ก็จะมีข้อติอยู่บ้างที่แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาคิดมาแบบยังไม่ค่อยใส่ใจผู้บริโภคนะครับการถอดฝาบนตรงเนี้ยมันต้องคลายน็อตทั้ง4ตัวนะครับและการคลายน็อตนี้คือน็อตมันไม่ใช่น็อตที่แบบติดแล้วมันห้อยคาไงคือถ้าคุณถอดออกมาแล้วเนี่ยน็อตหล่นกระจายกระจุยกระจายตามพื้นเลยนะครับเสร็จแล้วเวลาติดตั้งกลับเข้าไปคุณก็ต้องเล็งให้น็อตเนี่ยมันลงในฝั่งที่ถูกต้องเพราะถ้าไขควงที่คุณใช้ไม่ใช่ไขควงแม่เหล็กแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าลำบากครับเพราะว่าน็อตคุณต้องมาหาทางจังหวะพลิกอะไรต่างๆให้มันลงรูนะครับเอาเป็นว่ามันก็ยังคงเป็นเคสที่ออกแบบมาสำหรับสาย mod แล้วก็คนที่ประกอบคอมแบบมีประสบการณ์แล้วสักหน่อยนั่นแหละมือใหม่ผมยังไม่ค่อยแนะนำเคสตัวนี้สักเท่าไหร่แต่ว่ากันในเรื่องความสวยงามความ unique แล้วเนี่ยก็คงต้องยอมแลกใช่ไหมฮะ